เห็นยังนั่น หยุดเด้อหยุดเด้อ <laughs> หมันนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง บอกให้บ่ได้แม่นบ่ อุ้ยแม่นบ่ได้เพื่อน พี่น้อง เออนี่นะพี่น้องเขาเอิ้นคนโชคดีครับเมื่อกี้ก็พ้อเห็ดครับผม มากับพันทองคำครับผมมื้อนี้ เห็ดปวกครับเห็ดปวก พันทองคำหันหน้ามาในยุคนิ้วแน่สิเอารูปงามๆก่อน นี
โอ้มือมือจ่นสั่น
แม่นบ่ได้ครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวครับค่อยๆเคลียร์ไปครับ แม่นบ่ได้ครับพี่น้องมื้อนี้ พูดพี่น้อง มันหมานลงกันครับพี่น้องหาอยู่หากินครับ พุ่นต้องพุ่นนั่นเจ้าเคลียร์ไปบ่นั่น
พอห่วงกับพ่ออย่าปากกันยังมา
เออ อย่าเหยียบไปเลยเด้อ ได้อยู่นี่นี่นี่ มาวัดมา
เอาซอยกัน
ค่อยๆเด้ออย่าเหยียบเด้อ อันนี้จะเก็บของใหม่บ่เนี่ย
เหยียบไปแล้วมั้ง
โอ้ยเหยียบตัวนี้
โอ้โห
เหยียบตัวนี้พี่น้อง หนังสติ๊กกันน่ะ นั่นนั่นบัดอ่ะ น้องเลยคนโชคดี
ว่าผ่าที่
หมูใหญ่อยู่เด้พี่น้อง
เอ๊ะหลายมัน
เออ ผ่าผ่า คนโชคดีเมื่อกี้ก็พ้อเห็ด ทำไมพุ่นน่ะเบิ่งนำอีกเด้อ
ที่ดอกเบี้ยอยู่นี่นี่
เคลียร์เบิ่งเคลียร์เบิ่ง หักซ้ำ
โอเค ลองมาอยู่น้ำหอม
มันสิออกอีกอยู่นี่ ท่านได้เบิดซ้ำนี่เด้
ไปปุ่นปุ่นไป
แม่น พี่พี่วัดมาเบิ่งเถอะพี่วัด
มุน
ค่อยๆเคลียร์เบิ่ง ผ่าเด้อ เออพี่น้องเสือมันกำลัง มาจอบเบิ่งอีก อย่าสิเคลียร์แตกคักหลายเด้อถมให้นำนะ แม่นบ่ได้พี่น้องเออ แซ่บดอกพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เขาเจ้าแนมเข้ามาแม่นคักๆว่าซั่น เขาเจ้าว่า บ่ต้มเหล้าเถื่อนสิเฮ็ดหยังนี่ล่ะเขาเจ้าว่า
นี่ท่านที่ต้องทำ นี่คือ เจ้าของคนที่เสียดายครับเลย
ต้องพุ่นเด้อบ่เบิ่ง แม่น มันมานเด้อพี่น้องมื้อนี้เฮาหาอยู่หากินเนาะครับเนาะ มันสิยับหม้องออกอยู่บ่ไกลหรอกครับ
โอ้ยเหยียบมัน
ใส่ยกให้พี่น้องเบิ่งแหน่ครับ ผ่าน ผ่านทองคำเอ้ย แกงใส่น้ำไม่หลายต้มกินองป่องกันเนาะ <laughs> มาซ้อมอีกมันสิได้อีกอยู่เดะ จะเอามือเคลียร์เขาบอกให้หักไปเคลียร์ตัว
เอาแดงน่ะที่
มีอยู่บ่
เขาไปเบิ้ง
น่านมีมีครับพี่น้องท่านก็ได้
เขาก็เอา ตื่นกัน
นี่พี่น้อง กำลังตุปูตะปีเด้อครับ ผ่านมัดกับพอกันครับผม
มีอยู่สองอันหนึ่งที่ต้อง
โอ้ยหาอ้อมไปโอ้หักจับ
อุ้ยหักซ้ำถมใบถมใบผ่านถมใบ
เอาว่าแต่ท่านมีผิด ผมมีสองอยู่
ไปโอ้
แม่นอยู่ตัว
แมนแมน
สามอัน
เบิ่งดีๆ โอ้ย กำลังพองามเลยนะ คุณทั้งปุ่นนั่นจุปุอยู่นั่น แม่นอยู่บ่นั่น ฟังทั้งปุ่น วู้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  <laughs> จนฟ้อนจนฟ้อน <laughs>
มีอยู่สี่อันแม่นอยู่ในทิศนั่น
ใส่พันมัดเอามาบ่นะ ของแท้อยู่ของแท้อยู่ เก็บเก็บเฮา
โอเคโอเค
ตะกรู
อยู่แถวที่เดี๋ยว
เคลียร์เบิ่งเคลียร์เบิ่ง
นี่ไงของ
เพ่เพ่เพ่
เออเหนื่อย
เสือยักษ์ก็มา <laughs> โอ้ยไอ้น้อมไอ้น้อม
ไอ้น้องไอ้น้อง
โอ้ยเหือดกันมาเบิดแล้วตานี้
ยางออกไปที่ไหน
เออเออ กำลังเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่
กินไหม กินไหม กินไหม
พูนพี่น้องซ้ายเพิ่นก็ส่งตรวจเที่ยวๆแล้วว่าซั่น อันใดซั่นทั้งใต้น่ะมัดปัดอัน นั่นมองงามใหม่นั่น นั่น เก็บเอาไหมล่ะเรากิมให้แล้วนั่น อู้ยพี่น้องสาใจครับมื้อนี้ เดี๋ยวจะลงไปเอาหอยให้น้อมก่อน
หน่อยเดี๋ยว
ผมไว้เออไว้
เขาจะมา
มาตัวคงตั้มบอก จะลืมผ่าด้วยเด้อ เคลียร์ตรงนี้นะน้ำมันเนี่ย
ใหญ่อยู่
คอยเคลียร์ไป เออ ฮะ บ่หลาย ได้แกงหนึงนี่ละ
บ่ฝ่าไฟนี่มันหยาดเพิ่งเหนือเพิ่งปูนพอ
<laughs> เคลียร์เบิ่ง แม่มันตั้งหัวนะแม่จะหั่งต่ออันโตน <laughs> ผมเป็นผู้ทายอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อเก็บภาพให้พี่น้องมึงอย่างเดียว อืม บ่หลาย
บ่ออกหลายคือโควิดนี่
ย่างเวียนเบิ่งเอา หาครับพี่น้องพอหอมปากหอมคอเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมยังสิให้เบิ่งอีกครับเทื่ออันพออีกหมู่หนาครับผม เดี๋ยวผมลงไปเอาหอยให้เพิ่นนั่นครับ เพิ่นมาเอาหอยนำครับผม อ่ะพัน ต้องคำยกนิ้วพี่น้องมึงเนี่ย สุดยอดโอเค พี่น้อง